เป็นความคืบหน้าของการช่วยเหลือพี่น้องที่จังหวัดเชียงรายอย่างที่บอกค่ะไทย พี บี เอส ของเราให้ความสำคัญกับเรื่องปัญหานะคะภัยที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงรายแล้วก็ต่อเนื่องด้วยค่ะโดยรายการสถานีประชาชนก็ได้รับมอบหมายให้เป็นรายการประจำรายการหนึ่งที่จะรายงานความคืบหน้าเป็นระยะระยะให้กับท่านผู้ชมได้ทราบกันฉะนั้นยังคงรอการช่วยเหลือจากท่านผู้ชมทุกๆท่านอยู่ในทุกๆรูปแบบนะคะใครอยากจะบริจาคเงินก็ได้บริจาคข้าวของต่างๆก็ได้หรือว่าอาจจะบริจาคเป็นแรงกายนะคะมาเป็นจิตอาสาในการช่วยซ่อมแซมก็ได้ค่ะอย่างวันนี้นะคะก็มีความคืบหน้ายกตัวอย่างนะคะเป็นการยกตัวอย่างให้ในพื้นที่แล้วก็คนทั่วไปได้เห็นกันด้วยชาวบ้านค่ะที่ดงลานนะคะตำบลทรายขาวอำเภอพานจังหวัดเชียงรายเขาก็ร่วมมือกันในการซ่อมแซมบ้านนะคะที่รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวกันเองภายใต้ชื่อโครงการว่าดงลานโมเดลนะคะเพื่อเป็นต้นแบบให้ชุมชนอื่นๆที่ได้รับผลกระทบเหมือนกันได้ร่วมกันฟื้นฟูซึ่งเรื่องนี้นะคะคุณณัตยาแวววีรคุปได้ลงพื้นที่ไปพูดคุยกับชาวบ้านนะคะเราไปติดตามจากคุณณัตยาเลยค่ะ
ค่ะคุณอนุมาคะวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่เรามาที่หมู่บ้านดงลานค่ะอยู่ที่ตำบลทรายขาวอำเภอพานจังหวัดเชียงรายค่ะแล้วก็บ้านที่เรานั่งพูดคุยกันอยู่ตรงนี้ณเวลานี้นะคะเป็นบ้านของผู้ประสบภัยค่ะสภาพที่เห็นบ้านอย่างที่เห็นอยู่ในเวลานี้นะคะนี่คือไม่ใช่บ้านที่สร้างไม่เสร็จนะคะแต่ว่าเป็นบ้านที่ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวค่ะจริงๆแล้วบ้านหลังนี้มีผนังอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ทุกๆด้านเลย เพียงแต่ว่า หลังจากที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวเนี่ยผนังมันก็ได้รับความเสียหายตอนนี้ชาวบ้านก็ช่วยตัวเองก่อนนะคะด้วยการที่รื้อส่วนที่จะเป็นอันตรายออกไปแล้วก็สามารถที่จะเข้ามาอยู่อาศัยได้ชั่วคราวกันแดดกันฝนค่ะสภาพอย่างนี้นะคะเกิดขึ้นกับชาวบ้านดงลานบ้านที่ได้รับผลกระทบทั้งหมดห้าสิบกว่าหลังค่ะทั้งหมดเนี่ยชาวบ้านก็ช่วยตัวเองเท่าที่จะช่วยได้แต่ว่าข้อจำกัดของเรื่องเงินทองในการซ่อมแซมบ้านภาระกำลังต่างๆนะคะก็ทำให้บ้านจำนวนมากเนี่ยยังคงอยู่ในสภาพคล้ายๆแบบนี้แหละค่ะด้านหลังนั้นอีกเป็นอีกหลังหนึ่งนะคะบ้านของ พี่บุญทันนะคะซึ่งจะต้องรื้อทิ้งทั้งหลังก็ใช้พละกำลังแล้วก็การช่วยเหลือที่มีทยอยเข้ามาหลังจากที่ออกข่าวไปบ้างเนี่ยนะคะก็ทยอยรื้อส่วนที่จะเป็นอันตรายออกไปแต่ว่าอนาคตที่ว่าจะได้เห็นบ้านหลังใหม่ของตัวเองได้กลับไปอยู่ในบ้านของตัวเองอีกครั้งหนึ่งเมื่อไหร่เนี่ยเป็นเรื่องที่ ยังคงต้องรอคอยค่ะแต่ว่ายังไงก็ตามชาวบ้านก็ไม่ได้รอเฉยๆนะคะช่วยตัวเองเท่าที่จะสามารถช่วยได้และที่สำคัญสำหรับที่ดงลานนะคะเราเริ่มเห็นความชัดเจนของสิ่งที่พวกเรานะคะเรียกกันว่าดงลานโมเดลค่ะวันนี้นะคะมีการทำประชาคมหมู่บ้านกันค่ะซึ่งทีมงานของพวกเรานะคะไทย พี บี เอส ก็ได้มาร่วมสังเกตการการประชาคมด้วยเหตุที่มาที่นี่ในวันนี้เพราะว่าเรามาทำข่าวที่ดงลานกันหลายครั้งนะคะทีมงานของไทย พี บี เอส เนี่ยนะคะมาทำเวทีสาธารณะมาทำรายการอะไรต่างๆนานาเราก็ไม่อยากที่จะให้เป็นเพียงแค่การนำเรื่องราวไป เอ่อเป็นข่าวไปสื่อสารเป็นผลงานหน้าจอโทรทัศน์เท่านั้นค่ะแต่ว่าจะทำยังไงให้การช่วยเหลือชาวบ้านที่นี่เนี่ยเป็นรูปธรรมได้ จากการพูดคุยร่วมกันกับเครือข่ายภาคประชาชนจัดการภัยพิบัติจังหวัดเชียงรายแล้วก็สถาบันการศึกษาสถาบันวิชาการรวมทั้งหน่วยงานทางราชการของท้องถิ่นท้องที่มีเรื่องที่น่ายินดีอย่างมากเลยค่ะที่มองเห็นโอกาสร่วมกันที่จะใช้สถานการณ์ภัยพิบัติที่ดงลานเนี่ยทำเป็นชุดความรู้ขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการภัยพิบัติค่ะเราเรียกกันว่าดงลานโมเดลนะคะวันนี้เราจะ ทำให้มันเป็นรูปธรรมมากขึ้นแต่ว่าคุณผู้ชมจะมีส่วนร่วมในการที่จะสนับสนุนให้รูปธรรมนี้เกิดขึ้นและเป็นชุดความรู้ที่มีประโยชน์กับชุมชนอื่นๆแล้วก็การเผชิญหน้ากับภัยพิบัติในอนาคตด้วยนะคะมีหลายท่านที่ยังคงอยู่ตรงนี้หลังจากที่ทำประชาคมเสร็จแล้วก็จะนั่งคุยกันต่อค่ะว่าจะช่วยเหลือกันทำยังไงที่จะทำให้ดงลานโมเดลเป็นจริงนะคะมีทั้งท่านนายอำเภอนะคะมีอาจารย์เอกชัยจากสถาบันราชมงคลล้านนานะคะแล้วก็จากเชียงใหม่นะคะ มีท่านนายกอบตนะคะมีพ่อหลวงซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านที่นี่นะคะแล้วก็มีเครือข่ายภาคประชาชนจัดการภัยพิบัติค่ะมี จากต่างพื้นที่นะคะมาสังเกตการการพูดคุยของดงลานโมเดลด้วยนะคะทั้งจากอำเภอแม่ลาวแล้วก็อำเภอแม่สวยนะคะมีอาจารย์นักวิชาการด้านสถาปัตยกรรมศาสตร์จากอาสมศิลป์นะคะท่านกำนันของพื้นที่ที่นี่ก็อยู่ด้วยนะคะแล้วก็มีภาคเอกชนค่ะที่รวมตัวกันเป็นเครือข่ายที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติที่จังหวัดเชียงรายโดยเครือข่ายของทางไทย พี บี เอส แล้วก็ทางพี่ๆที่เป็นกลุ่ม กลุ่มอะไรนะคะพี่ ชมรมพลังไทยใจอาสาที่ต้องถามชื่อย้ำอย่างนี้นะคะเพราะว่าพี่อังเนี่ยไม่อยากให้พูดชื่อองค์กรที่เป็นบริษัทเพราะว่าอันนี้เนี่ยพยายามช่วยเหลือกันในนามจิตอาสาของของพนักงานแต่ละคนจากหลายๆองค์กรร่วมใจกันนะคะเอาละค่ะคงจะได้ได้เห็นชัดๆนะคะว่าจะต้องการอะไรแล้วพวกเราที่ดูอยู่ทางบ้านเนี่ยจะสนับสนุนอะไรได้บ้างเริ่มที่พ่อหลวงกับคุณโจ้ก่อนได้ไหมคะคงต้องช่วยสรุปให้ฟังค่ะว่าวันนี้เนี่ยประชาคมแล้วได้อะไรชัดเจนบ้างคะเชิญค่ะ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ สำหรับวันที่เราประชาคมวันนี้อยากจะสรุปว่า ว่าวันนี้ได้ ดงลานโมเดลสามหลังจะเริ่มเมื่อไหร่นะครับก็คือบ้านในเติงตันคำและนางแก้ว ชัยศรีและนางล่าแปลงเมืองบ้านนางล่าแปลงเมืองก็คืออยู่จุดเนี้ยนะครับ
ค่ะ
เราเราก็อยากทราบว่าจะได้ปัจจัย ต่างๆปูนอิฐหินดินทรายเหล็กอะไรต่างๆนะครับ
อันนี้คือสิ่งที่อยากอยากจะอยากจะต้องบอกบอกกล่าวกันนะคะ
อยากอยาก ครับผมอยากจะอยากจะบอกที่ที่สื่อมวลชนออกมานี่นะครับอยากจะได้ปัจจัยหลักๆคือ
อ่า
เงินบ้าง เหล็กปูนทราย ประประมาณนี้ครับแล้ว
เอาล่ะอันนั้นเดี๋ยวคุยกันรายละเอียดแต่ตอนนี้เนี่ยอยากจะรู้ก่อนว่าประชาคมเมื่อเช้าเนี่ยประชาคมกันหลายเรื่องมีอะไรบ้างคะที่เป็นประเด็นสำคัญค่ะดิฉันได้มีโอกาสอยู่ร่วมกับการฟังการประชาคมด้วยเอ่อได้เห็นน้ำจิตน้ำใจของชาวบ้านนะคะบ้านที่เดือดร้อนเอ่อเดือดเดือดร้อนมากเหมือนกันแหละไม่มีที่อยู่อาศัยแต่ว่ายังมีแรงกำลังเป็นคนหนุ่มก็ เสียสละให้กับบ้านที่เอ่อเอ่ออะไรล่ะเป็น คนชราบ้างเป็นผู้พิการบ้างเนี่ยได้รับความช่วยเหลือไปก่อนอันนี้เป็นการแสดงน้ำใจของชาวดงลานคุณโจ้จะช่วยสรุปได้ไหมคะว่าผลการประชาคมเป็นไงคะ
คือเท่าที่มีเท่าที่มีการ ประชุมประชาคมเมื่อเช้าเนี่ยครับก็คือว่า ในส่วนหมู่บ้านเนี้ยมันเสียหายทั้งหมดเนี่ยห้าสิบห้าหลังจากหนึ่งร้อยยี่สิบสามหลังนะครับแล้วเสียหายหนักเนี่ยประมาณสิบสามหลังนะครับหนักที่ว่าก็คือพ่นสีแดงไว้นะฮะที่เหลือก็เป็นสีสีเหลืองทั้งหมดนะครับฉะนั้นเมื่อเช้าเนี่ยมีการประชุมประชาคมคุยกันว่าแล้วเราจะเริ่มที่ไหนก่อนนะฮะชาวบ้านก็เสนอมาว่าเริ่มที่สามหลังก่อนสอดคล้องกับทาง ราช ราชมงคลล้านนาใช่ไหมครับเสนอว่าในการเริ่มต้นแบบสามหลังเนี่ยน่าจะเอาความรู้ให้ชุมชนด้วยเพื่อสร้างกระบวนการเรียนรู้ในการสร้างต่อไปฉะนั้นก็มีการเลือกว่าบ้านนายเติงเนี่ยนะครับมันเกี่ยวกับส่วนต่อเติมนะฮะส่วนนี้จะเป็นประเด็นเรื่องเรียนรู้ที่หนึ่งเรื่องการต่อเติมว่าเราจะซ่อมแซมส่วนนั้นยังไงส่วนบ้านของเอ่อนางแก้วใช่ไหมครับอันนี้ท่านอาจารย์ทางล้านนาเสนอว่ามันเกี่ยวกับการซ่อมเสานะฮะเสริมเสามันจะเสริมยังไงนะครับอันที่สามก็คือของนางล่าในเรื่องการทำกำแพงเราจะทำหนวดกุ้งยังไงอันนี้ก็แมท
ค่ะ ค่ะ
ตรงกับความต้องการของชาวบ้านคือ สามหลังเนี้ยเป็นคนที่เดือดร้อนก่อนชาวบ้านก็ยกมือกันว่าน่าจะช่วยสามหลังนี้ก่อนแล้วก็ตรงกับที่เราจะทำเรื่ององค์ความรู้ของช่างท้องถิ่นในการที่จะมีความรู้ในการไปซ่อมบ้านอื่นๆ
ค่ะ ค่ะ
ต่อไปใช่ไหมครับส่วนที่สองเนี่ยที่ได้คุยกับผู้นำเนี่ยก็คือว่านอกจากการสำรวจและเออนอกจากการซ่อมแซมบ้านต้นแบบสามหลังแล้วนะครับเออเราจริงๆเราจะทำทั้งหมดนะฮะแต่เราจะจัดลำดับความช่วยเหลือเนี่ยโดยชุมชนนะฮะแต่เราจะเริ่มที่สามหลังนี้ก่อนเอ่อสิ่งที่เริ่มก่อนที่จะช่วยภาพรวมของชุมชนทั้งหมดเนี่ยคือว่า
ค่ะ
เอ่อหลังเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยทาง ราชมงคลเอ่อราชมงคลล้านนาเนี่ยได้มาสำรวจสิ่งก่อสร้างว่าอันไหนเสียหายไม่ควรเข้าอยู่อาศัยให้คำแนะนำแล้วใช่ไหมครับฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำต่อไปคือสำรวจวัสดุอุปกรณ์
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ ชุมชนนี้นะครับชุมชนดงลานเนี่ยเป็นชุมชนที่มีความสามารถเรื่องช่างอยู่แล้วหลายคนออกไปทำงานข้างนอกเป็นช่างก่อสร้างเป็นผู้รับเหมาใช่ไหมครับฉะนั้นช่างเนี่ยเขาจะรวมกลุ่มกันนะฮะเขาจะหาตัวแทนจากห้าสิบกว่าคนเนี่ยที่มีช่างเนี่ยออกไปสำรวจความเสียหายตามที่ต่างๆเขาจะประเมินแล้วว่าจะใช้บล็อกแต่ละหลังเนี่ยเท่าไหร่นะครับเขาจะประเมินว่าจะใช้ปูนเนี่ยเท่าไหร่นะฮะเพื่อเอาส่วนเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
มาลิงก์กับเครือข่ายภาคประชาชน
ค่ะ
ภาคเอกชนเพื่อจะระดมทุนช่วยเหลือ บางคนอาจจะได้บางบริษัทอาจจะได้มาเรื่องปูนใช่ไหมครับได้มาก่อนนะฮะ
อืม ค่ะ
ผมเห็นเนี่ยที่คุยกันเบื้องหลังเนี่ยก็มีนายอำเภอก็บอกจะเอาทรายมาช่วยนะฮะท่านนายกอบตทรายขาวก็บอกว่าจะมีปูน
ค่ะ
ที่จะจัดสรรให้ลงที่นี่ฉะนั้นเราจะเห็นเลยว่าพรุ่งนี้เขาจะเริ่มแล้วช่างท้องถิ่นจะเริ่มสำรวจหมู่บ้านแล้วนะครับแต่ละหลังเลยนะคะอันต่อไปเนี่ยจากที่เราคุยกันในประชาคมเนี่ยนะครับก็เห็นว่า
ค่ะ ค่ะ
นอกจากเเขาเลือกชุมชนแล้วมีบางหลังที่เสียสละด้วย นะครับมีบางหลังเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยสามารถดูแลตัวเองก่อนได้อยากให้คนที่เป็นคนเฒ่าคนแก่ก่อน
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นก็มีการ ยกบ้านหลังนี้ว่าถึงถูกเลือกแต่ผมยังไม่ซ่อมขอให้หลังอื่นก่อนนะครับอันนี้เป็นประเด็นที่สองประเด็นที่สามเนี่ยคือว่า
ค่ะ
ภาพรวมของการช่วยเหลือตัวเองเนี่ยไม่ใช่รอความช่วยเหลือดงลานไม่ใช่รอความช่วยเหลืออย่างเดียวนะครับบางคนผมได้ยินว่าเขาไปแปะปูนมาแล้วสามสิบถุง
ค่ะ แต่ปูนหมายถึงไปเชื่อ
ไปเชื่อปูนตามร้านวัสดุก่อสร้างมานะฮะสามสิบถุงผมไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับแล้วเอามาทำแล้ว
ไปเป็นหนี้มาแล้ว ค่ะ ค่ะ
นะฮะสามสิบถุงฉะนั้นภาพรวมคือว่ามีทั้งที่ซ่อมเองได้
ค่ะ
ต้องการวัสดุมีทั้งที่จ้างเอ่อเป็นคนแก่ก็จ้างไม่ได้อันที่สามเอ่อเป็นคนแก่ก็ต้องจ้างเขานะครับอันที่สามเนี่ยเขาจะใช้การลงแรงกันนะฮะ
อ่า
อันที่สี่เนี่ยเป็นภาพรวมคือเรียนรู้ไปด้วย
อ่าค่ะ
นะครับอันนี้แหละเป็นจุดสำคัญนะครับ
เอาล่ะ ค่ะขอบคุณค่ะคุณโจ้ค่ะที่ช่วยสรุปให้ฟังอย่างกระชับแล้วก็ชัดเจนนะคะได้เห็นเรื่องสำคัญสำคัญที่จะจัดการกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงแรงเรื่องของการไม่รอไม่ใช่รอคอยความช่วยเหลือจากคนอื่นอย่างเดียวแต่ว่าจะช่วยตัวเองด้วยเรื่องของการทำระบบข้อมูลให้ชัดว่าต้องการอะไรบ้างจะได้ร้องขอความช่วยเหลือได้ถูกต้องนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าจัดลำดับความสำคัญของบ้านที่จะมาเป็นต้นแบบของการซ่อมบ้านด้วยหลักวิชาการค่ะคุณผู้ชมคะด้วยหลักวิชาการวิศวกรรมอย่างถูกวิธีซึ่งจะได้รับความร่วมมือจากสถาบันราชมงคลล้านนาจะมาใช้ดงลานเป็นห้องเรียนใช้บ้านของผู้ประสบภัยสามหลังแรกเป็นห้องเรียนสำหรับผู้ประสบภัยที่ดงลานและหมู่บ้านอื่นๆเนี่ยกี่บ้านก็แล้วแต่ที่จะซ่อมบ้านกันเองเนี่ยให้มาเรียนจากบ้านสามหลังนี้อาจารย์เอกชัยจะเริ่มต้นเปิดห้องเรียนนี้เมื่อไหร่คะ
ครับ จริงๆแล้ว ทางสาขาวิศวกรรมโยธาสิ่งแวดล้อมของเราเนี่ย ถามว่าเราพร้อมไหมเราพร้อม พร้อมจะเปิดนะครับแต่ที่มันก็จะมาติดนิดนึงเรื่องของขั้นตอนทางด้านราชการนิดหน่อย ครับเพราะผมเป็นข้าราชการจะมาตรงๆเลยก็ไม่ได้นะครับก็
ค่ะ
ก็คงต้องรอเรื่องของสื่อราชการเมื่อกี้คุยกับวงนอกแล้วว่า เห็นท่านผู้ใหญ่บ้านว่าจะรีบดำเนินการนะครับ
ทำหนังสือไปขอทางมทลเหรอคะหรือยังไงคะ
ครับ ครับผม ขอทางมทรครับ
ค่ะ
ครับผมก็โดยทั่วไปแล้วเราก็สนับสนุนทางด้านชุมชนอยู่แล้ว
เอาล่ะค่ะ
นะครับ
คือเรื่องอย่างนี้คงไม่ติดขัดละเพราะมทลก็ให้ความร่วมมือกับเรื่องนี้ตั้งแต่วันแรกที่เกิดภัยพิบัติอยู่แล้วนั่นหมายความว่าถ้าไม่ติดขัดเรื่องผ่านเหล่านั้นผ่านไปบ้านหลังนี้บ้านของแม่ล่าจะกลายเป็นห้องเรียน
ถูกต้องครับ
บ้านนี้เนี่ยที่ผนังล้มไปหมดเนี่ยค่ะเป็นเพราะว่าปัญหาในการก่อสร้างใช่ไหมคะมันก็เลยไม่แข็งแรง
อ่าเป็นเป็นปัญหาเทคนิคของการก่อสร้าง
กำแพง
กำแพงครับทำผิดวิธี
ค่ะ ซึ่งอาจารย์ก็จะมาใช้บ้านหลังนี้เป็นห้องเรียนในการทำกำแพงที่แข็งแรงรับแรงแผ่นดินไหวได้
ครับ อ่าเป็นกำแพงที่เราบอกว่าเกิดแผ่นดินไหวแล้วไม่ควรจะล้มลงมา
ค่ะ
นะครับปกติแผ่นดินไหวนี่กำแพงจะเป็นส่วนแรกที่เสียหาย
ค่ะ
แต่ถ้าเสียหายแล้วไม่ล้มลงมา ก็ไม่เป็นไร
อ่า
นะครับ
อาจารย์พอจะบอกได้ไหมอย่างอย่างอันเนี้ยทำไมมันถึงล้มเอาสั้นๆค่ะ
ครับ ครับเพราะว่าเอาง่ายๆนะครับเราก่อกำแพงขึ้นไปแล้วไม่ได้ยึดกับอะไรเลยไม่ได้ยึดกับเสาเลยสังเกตนะครับไม่มีหนวดกุ้งที่ชาวบ้านเรียกว่าหนวดกุ้งคือเหล็กที่ยื่นมาจากเสา
ค่ะ ค่ะ
เพื่อเกาะเข้าไปในกำแพง นะครับทับหลังป้องกันกำแพงล้มก็ไม่มี
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นพอเหมือนกับกำแพงตั้งไว้เฉยๆ
ค่ะ ค่ะซึ่งบ้าน
แผ่นดินไหวมันก็ล้ม
จากการสำรวจเนี่ยบ้านส่วนใหญ่เป็นลักษณะนี้เหมือนกันหมด
เป็นอย่างนี้ครับ เป็นลักษณะนี้หมดเลยครับ
เอาล่ะจะใช้บ้านแม่ล่านะคะซึ่งเป็นผู้ประสบภัยเนี่ยเป็นห้องเรียนจะกลายเป็นห้องเรียนและทีนี้เนี่ยยังอีกสองสามหลังก็จะมีเรื่องของเรื่องอะไรอีกบ้างคะที่จะต้องเรียนกัน
ถูกต้อง ที่จะมีเสียหายเยอะคือเรากรุ๊ปมาเป็นสามเรื่องนี้เราดูจากความเสียหายเป็นหลัก
ค่ะ
เอากลุ่มที่มีความเสียหายเยอะที่สุดนะครับเราไม่พูดถึงกลุ่มที่มีความเสียหายน้อยแต่รุนแรงเช่นตัวอย่างบ้านเสียหายข้างหลังอันนี้เราไม่สอนนะฮะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่ขั้นตอนมันเยอะนะครับเอาที่เรื่องที่ง่ายและสอนง่ายที่สุดก็คืออันแรกคือเรื่องของต่อเติมห้องน้ำกับห้องครัว
ค่ะ ค่ะ
หลังบ้านแล้วก็เสียหาย
ค่ะ
ครับอันนี้จะจะทำกันใหม่ยังไงสร้างยังไงถึงจะไม่เสียหาย
ค่ะ
ครับอันที่สองก็คือเรื่องของกำแพง
ค่ะ
อันที่สามบ้านไม้นะครับแล้วข้างล่างต่อหม้อข้างล่างเป็นเสาปูน
ค่ะ
ครับจะเปลี่ยนมันยังไงแล้วจะไปซื้อแบบไหนมา
ค่ะ
หรือถ้าไม่หรือถ้าไม่ซื้อจะทำเสาเองจะหล่อเสายังไง
ค่ะ
แล้วก็เอามาใส่ใหม่
แปลว่าหมู่บ้านดงลานเนี่ยจะเป็นห้องเรียนสามวิชาสำคัญก่อน
ถูกต้องครับ
ก็คือวิชาสร้างกำแพงวิชา ซ่อมเสา
ครับ
ทำเสาใหม่
ครับ
แล้วก็ วิชาส่วนต่อเติมขยาย
ต่อเติม ครับผม
บ้านชาวบ้านที่นี่จะเป็นอย่างนั้นนะคะเอาละค่ะแล้วในสภาพอย่างอย่างตอนนี้ถ้าเราให้ที่นี่เป็นห้องเรียนเนี่ยมันต้องมี
ครับ
วัสดุหรือว่าอุปกรณ์การเรียนการสอน
ต้องมีแน่นอน
อ่าอุปกรณ์การเรียนการสอนของที่นี่เนี่ยไม่ใช่กระดานชนวน
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ไวท์บอร์ด
ไม่ใช่ครับเป็นเป็นเหล็กเป็นปูนเป็นหินเป็นทรายเป็นเกียงเป็นกระบะผสมปูนนะครับเป็นกระป๋อง
อ่า ค่ะ
นะครับตักปูนไม้แบบ
ไอ้พวกนี้เนี่ยชาวบ้านที่นี่มีอยู่แล้วอาจารย์
มีบ้างไม่มีบ้างบางอย่างไม่มีนะครับเช่นผมยกง่ายๆนะครับกระบะผสมปูนชาวบ้านไม่ใช้
ค่ะ อ่า ค่ะ
จริงๆผสมปูนต้องใช้กระบะนะครับเพราะผสมปูนบนพื้นปูนสกปรก
เอาล่ะ ยังไงก็ตามที่นี่เป็นห้องเรียน
นะครับ
ต้องมีอุปกรณ์การเรียน
ถูกต้องครับ
ตรงไปตรงมาเลยค่ะคุณผู้ชมคะเรากำลังจะขอรับบริจาคอุปกรณ์การเรียนค่ะวันนี้เนี่ยเรามาคุยกันเรื่องช่วยเหลือผู้ประสบภัยแต่ว่าเราจะไม่ได้บอกว่าเราขอบริจาคเงินมาให้ผู้ประสบภัยนะแต่ว่าเรากำลังขอรับบริจาคน้ำใจจากท่านนะคะที่ต้องการสนับสนุนแนวทางในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยแบบนี้ค่ะช่วยเหลือด้วยการสร้างองค์ความรู้ในการซ่อมแซมบ้านด้วยตัวของเขาเองด้วยความสามารถของเขาเองโดยการเพิ่มเติมความรู้เข้าไป ดิฉันพูดตรงๆนะคะก็คือขอรับบริจาคอุปกรณ์การเรียนการสอนนั่นคือ อิฐหินปูนทรายเหล็ก
ครับแล้วก็อุปกรณ์เราเรียกว่าอุปกรณ์พื้นฐานในการก่อสร้างอุปกรณ์ทั้งนะครับ
ค่ะ ค่ะถ้าหากว่าคุณผู้ชมที่ชมไทย พี บี เอส อยู่ในเวลานี้เนี่ยอยากจะช่วยกันสนับสนุนการพัฒนาด้านการศึกษาการเรียนรู้การซ่อมบ้านผู้ประสบภัย
ครับ จริงๆแล้วนี่ เเราไม่ได้ถ่ายทอดเรื่องพวกนี้ลงสู่ชุมชนเยอะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ชุมชนก็มีคนออกไปทำงานก่อสร้าง
ค่ะ
จำผิดจำถูก
ค่ะ
แล้วก็มาทำ
ค่ะ
แล้วก็เกิดความเสียหายเราผมว่าจริงๆแล้วนี่การศึกษาควรจะลงมาสู่ชุมชนแบบนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้ชาวบ้านเข้าใจและรู้วิธี
ค่ะคุณผู้ชมสามารถที่จะติดต่อเข้ามาเพื่อสนับสนุนสิ่งที่เราเรียกว่าอุปกรณ์การเรียนการสอนนะคะมาได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอในเวลานี้นะคะแล้วก็โทรศัพท์เข้ามาบอกที่รายการสถานีประชาชนสักนิดหนึ่งนะคะว่าเงินจำนวนนี้เนี่ยเจตนาของท่านคือ ช่วยสนับสนุนหมู่บ้านดงลานนะคะโดยเฉพาะเลยเพื่อที่จะพัฒนาแนวทางนี้ในการสร้างองค์ความรู้ในการซ่อมแซมบ้านแต่ว่านอกจากเรื่องของการซ่อมแซมบ้านที่ใช้บ้านสามหลังเป็นเป็นตัวอย่างแล้วเนี่ยก็ยังมีกรณีอื่นๆอีกใช่ไหมคะบ้านผู้ประสบภัยห้าสิบกว่าหลังเดี๋ยวมาถามนะคะว่าจะมีแนวทางยังไงต่อไปแต่อยากจะเรียนถามท่านนายอำเภอแล้วก็ท่านนายกอบตอยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ยนะคะ จากแนวทางอย่างนี้ท่านนายอำเภอคิดว่ายังไงคะจะเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระของทางอำเภอทางราชการซึ่งตอนนี้โอ้โหหนักอึ้งเหลือเกินเนี่ยได้ยังไงบ้างท่านนายอำเภอว่ายังไงคะ
ครับก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาที่รวดเร็วและตรงจุดนะครับแล้วก็ระยะยาวก็จะขอเรียนนี้นะครับว่าท่านผู้ว่าการจังหวัดเชียงรายท่านพงศักดิ์วังเสมอท่านก็ให้ความห่วงใยในเรื่องการช่วยเหลือประชาชนอยากจะช่วยให้รวดเร็วที่สุดเท่าที่เร็วได้นะครับในช่วงนี้นะครับทางจังหวัดเนี่ยเราได้ช่วยเหลือในภาพรวมก็คือเราเร่งรัดในการจ่ายเงินเยียวยานะครับตามระเบียบของราชการรายละไม่เกิน
ค่ะ
สามหมื่นสามพัน เนี่ยนะครับของจังหวัดเชียงรายเราจ่ายไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของอำเภอพานเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วนะครับในส่วนนี้อีกส่วนหนึ่งก็คือทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้ระดมเครื่องจักรในการรื้อนะครับรื้อบ้านเรือนราษฎรแล้วขนย้ายซากวัสดุที่ปรักหักพังเนี่ยไปให้ชาว
ค่ะ
ฟรีนะครับเพราะว่ากรณีนี้ชาวบ้านอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับเราก็มีเครื่องมือเครื่องจักรตรงนี้นะครับที่ท่านผู้ว่าระดมมาแล้วก็พร้อมที่จะให้การช่วยเหลือนะครับนอกจากนั้นเราก็ยังมีเรื่องวัสดุครับมีผู้บริจาควัสดุนะครับไม่ว่าเป็นปูนนะครับหรือเป็นทรายเนี่ยนะครับพวกนี้ผ่านทางจังหวัดท่านผู้ว่าการจังหวัดก็
ค่ะ ค่ะ
จัดสรรลงมาที่อำเภออำเภอก็ต้องจัดสรรลงไปเราก็จะไปดูเรื่องความจำเป็นกรณีดงลานวันนี้เราได้ข้อมูลได้ชัดเจนดีมากครับเราก็สามารถที่จะจัดสรรเอามาเป็นเหมือนกับเป็นอุปกรณ์การเรียนนะครับของที่นี่ได้ดีตอน
ค่ะ อ่าค่ะแสดงว่าการประชาคมได้ผลแล้วนะคะค่ะ
ครับตอนนี้คือก็เดี๋ยวก็จะมีนะครับการจัดสรรปูนนะครับของจังหวัดมาช่วยแล้วก็ชมรมผู้ประกอบการทรายของเชียงรายเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาพร้อมก็คือสามารถบอกไปได้เลยว่าจะเอาลงที่ไหนเป็นจุดกลางนะครับชาวบ้านจะได้เอาไปใช้ได้นะครับอันนี้คือท่านผู้ว่าก็ประสานแล้วก็ติดต่อทางนายอำเภอได้เลยครับในส่วนนี้นอกจากนั้นนะครับเราก็มีผู้มีจิตศรัทธาที่เขาจะมีเงินมาสร้างเป็นการว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
ระบุว่าจะมาสร้างซ่อมแซมบ้านให้นะครับคือเขาจะมีเป็นการให้วัสดุมาแต่เขาจะระบุว่าเขาจะต้องขอมาดูเองว่าเขาจะสร้างให้หลังไหนต่างๆนะครับเช่นบางหลังก็บอกเขามีงบประมาณหนึ่งแสนนะครับแต่ท่านต้องมีการระดม
ค่ะ ค่ะ
สรรพกำลังระดมพวกแรงงานต่างๆมาช่วยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่จังหวัดเชียงรายเราได้มาเป็นระยะระยะก็เดี๋ยวทางบ้านดงลานนะครับเราก็จัดลำดับแล้วก็อาจจะได้มีส่วนที่เสนอเข้าไปนะครับในส่วนนี้แล้วก็สุดท้ายก็คือท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านบอกว่าถ้ามีความจำเป็นความต้องการอะไรก็สามารถแจ้งได้เพราะว่ามันจะมีผู้ที่บริจาคกระสุที่ต้องการให้เราบอกไปนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรามีกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยของจังหวัดเชียงราย
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับซึ่งเปิดบัญชีไว้ของท่านทางจังหวัดเนี่ยเราก็มีเป็นส่วนนี้ที่พร้อมที่สนับสนุนครับ
เอาละค่ะถ้าหากว่ามีชุมชนที่ลุกขึ้นมาจัดการตัวเองจัดทำระบบข้อมูลให้ชัดเจนบอกได้ชัดแล้วก็พร้อมจะซ่อมบ้านกันเองมีสถาบันวิชาการอย่างมทรล้านนาเข้ามาเป็นพี่เลี้ยงเป็นครูคอยสอนการซ่อมบ้านด้วยเนี่ยผ่อนแรงไปได้หนึ่งหมู่บ้านแหละแล้วรูปแบบที่เป็นเรียกว่าเป็นโรงงานโมเดลที่จะถอดเป็นความรู้เนี่ยก็คงจะเป็นคู่มือในการทำที่หมู่บ้านอื่นๆได้อีกด้วยนะคะเชิญทางพี่อังค่ะชมรมพลังไทยใจอาสาค่ะคิดว่ายังไงคะ
ค่ะก็สวัสดีค่ะนะคะก็นำเรียนอย่างนี้ค่ะบริษัทปตทจำกัดมหาชนนะคะก็เป็นหนึ่งในภาคีของเครือข่ายการจัดการการจัดการภัยพิบัติภาคประชาชนจังหวัดเชียงรายนะคะก็ได้มอบหมายให้กับชมรมพลังไทยใจอาสาค่ะเป็นผู้รวบรวมแล้วก็ระดมทุนจากพนักงานจากผู้บริหารค่ะในบริษัทแล้วก็ในกลุ่มค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ได้คุยกับทางเครือข่ายแล้วก็ทำงานร่วมกันมาสักระยะหนึ่งก็ทราบมาว่าจะมีเรื่องของดงลานโมเดลอะค่ะทางท่านผู้บริหารก็อนุมัติทุนนะคะเพื่อที่จะมาเป็นทุนเริ่มต้นสำหรับการดำเนินงานในการจัดการห้องเรียนชุมชนนะคะเอ่อเป็นเงิน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สองแสน บาทอะค่ะ ค่ะ
สำหรับเปิดห้องเรียนที่บ้านสามหลังนี้ก่อน
เปิดห้องเรียนค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็เป็นทุนในเรื่องของการดำเนินงานในเรื่องต่างๆทั้งเรื่องของการเรียนรู้เรื่องของการเก็บข้อมูลในภาคประชาชนด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเอาละค่ะนี่คือทุนประเดิมก้อนแรก
ค่ะ
ซึ่งก้อนต่อๆไปเนี่ยก็ก็จะใช้กระบวนการการพูดคุยแต่ว่าสองแสนเนี่ยสำหรับการทำให้เรื่องของการเปิดห้องเรียนเนี่ยเป็นจริงขึ้นมาได้ มีคนที่เดินทางมาจากกรุงเทพเป็นสถาบันวิชาการที่ทำเรื่องสถาปนิกชุมชนนั่งฟังสิ่งที่เราพูดคุยกันประชาคมกันตั้งแต่เช้ามองด้วยสายตาของนักวิชาการด้านสถาปนิกชุมชนเนี่ยค่ะเห็นว่าตรงนี้มันน่าสนใจยังไงแล้วมีเหตุผลอะไรที่จะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษว่าถ้าจะช่วย สร้างหรือว่าช่วยผู้ประสบภัยเนี่ยการช่วยตรงนี้เนี่ยจะจะมีประโยชน์ในการตั้งต้นเพื่อต่อยอดระบบนี้ในอนาคตต่อไปเชิญค่ะอาจารย์คะ
อ๋อสวัสดีครับ คือผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับว่าการช่วยเหลือครั้งนี้มันไม่ใช่การช่วยเหลือเฉพาะจุดเนาะ คือมันเป็นเหมือนกับเป็นจุดหมุนที่มันจะนำไปสู่การขยายวงไปช่วยเหลือวงกว้างนะครับผมรู้สึกว่าที่สำคัญคือครั้งนี้ไม่ใช่การช่วยเหลือเฉพาะบ้าน
ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นการสร้างความรู้สร้างกระบวนการเรียนรู้กับช่าง มันจะเกิดกลไกในการแก้ปัญหาและขยายวงต่อไปผมรู้สึกว่านี่เป็นแนวทางที่น่าจะเป็นแนวทางที่ดีแล้วก็ควรจะสนับสนุนอย่างมากครับ
ค่ะขอบคุณนะคะอาจารย์คะอาจารย์พูดสั้นๆนะคะแต่ว่าสิ่งที่คุยกันในประชาคมคืออาจารย์มองเห็นว่านักนักเรียนนักศึกษาด้านสถาปนิกด้านอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยทั้งปริญญาโทปริญญาตรีนะคะจะต้องมาเรียนจากอาจารย์ซึ่งเป็นผู้ประสบภัยที่ดงลานนะคะกลายเป็นว่าผู้ประสบภัยกลายเป็นครูบาอาจารย์ของนักเรียนด้านนี้ต่อไปแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือเหตุผลที่ทำไมจึงต้องสนับสนุนการสร้างองค์ความรู้กับชาวดงลานนะคะ เชิญค่ะ คุณเตือนใจค่ะ
อยากจะขยายความนะคะว่าจากระดับตามดเนี่ยตามดก็คือชุมชนที่เข้มแข็งเป็นตัวอย่างได้ทั้งในระดับจังหวัดและในระดับชาตินะคะตอนนี้อยากจะให้ขยายไปถึงว่าตอนนี้เชียงรายมีความตื่นตัวนะคะอย่างมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงก็ได้จัดประชุมใหญ่นะคะให้ความรู้ในเรื่องของธรณีวิทยาเรื่องของฟิสิกส์ที่จะทำให้คนเชียงรายเนี่ยซึ่งอยู่กับรอยเลื่อนแผ่นดินไหวถึงห้ารอยเลื่อนด้วยกันเนี่ยได้มีความตื่นตัวแล้วก็ระดับโรงเรียนเนี่ยค่ะโรงเรียนดำรงราชสงเคราะห์ก็ได้ซ้อมแผนหนีภัยไปแล้วสามนาทีให้นักเรียนอพยพจากชั้นเรียนเนี่ยลงมาสู่ที่โล่งได้นะคะแล้วก็ระดับตำบลเนี่ยค่ะทางเครือข่ายภาคประชาชนเนี่ยก็อยากจะเห็นนอกจากเครือข่ายนอกจาก
ค่ะ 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 อืมค่ะ ค่ะ
ชุมชนโมเดลแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นตำบลโมเดลนะคะอย่างโป่งแพร่อย่างป่าแดดนะคะก็คิดว่าการที่เราต้องให้สติปัญญากันให้ความรู้กันให้มากขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็ในระดับชาติเนี่ยอาจจะเกิดภัยพิบัติอีกหลายอย่างเช่นภาคเหนือเดี๋ยวฝนตกมาเยอะก็จะมีดินโคลนถล่มเราก็ต้องเตรียมการเอาไว้ในระดับจังหวัดในระดับอาเซียนเองเนี่ยเราเคยมีเรื่องของนากิส
ค่ะ ค่ะ
อาเซียนก็ต้องเตรียมการเรื่องของภัยพิบัติอาเซียนด้วยว่า
ค่ะ
เราจะช่วยกันได้ยังไงดังนั้นเนี่ยดงลานก็จะเป็นมดตัวเล็กๆที่เป็นตัวอย่างให้
ค่ะ ค่ะ
มองภาพกว้างแบบนกที่จะเห็นเรื่องของภัยพิบัติในระดับชาติระดับอาเซียนและระดับโลกค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะครูแดงเตือนใจค่ะ พี่ตุ๊กพรพิมลเป็นผู้บริหารท่านหนึ่งของไทย พี บี เอส ที่เดินทางเป็นตัวแทนขององค์กรไทย พี บี เอส นะคะมาที่นี่ในนามของศูนย์ประสานงานความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติค่ะเชิญค่ะคุณพรพิมลค่ะ
ค่ะในส่วนของ ศูนย์ศูนย์ประสานงานความช่วยเหลือนะคะที่จัดตั้งขึ้นมาเนี่ยนอกจากไทย พี บี เอส แล้วมีองค์กรที่ร่วมกันนะคะในภาคพื้นในพื้นที่นะคะก็ชุมชนภาคจัดการภาคของตนเองของเชียงรายก็จะเป็นเครือข่ายของเรานอกจากนั้นก็ยังมีหน่วยงานวิชาการอีกหลายหน่วยงานรวมทั้งปตท.ก็เข้ามาร่วมมือกันนะคะเกือบยี่สิบองค์กรตอนนี้สิ่งที่เราทำเนี่ยนะคะอยู่ก็คือการระดมทุนเพราะเชื่อว่าตอนนี้ชาวบ้านพร้อมละจะลุกขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
ช่วยเหลือตัวเองจัดการตัวเองลงแรงนะคะแต่เงินทุนก็เป็นสิ่งจำเป็นนะคะซึ่งตอนนี้ไทย
ค่ะ
พี บี เอส กำลังทำหน้าที่นี้ช่วยเหลือชาวบ้านอยู่นะคะก็เปิดบัญชีเพื่อนไทย พี บี เอส ร่วมกู้วิกฤตแผ่นดินไหวซึ่ง ขึ้นจอทางหน้าจออยู่ในสถานีประชาชนในขณะนี้แล้วก็เป็นระยะระยะตลอดทั้งวันนะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยคือในส่วนที่ระดมทุนผ่านทางทางหน้าจอก็เป็นส่วนหนึ่งแต่จริงๆแล้วค่ะมีองค์กรที่มีศักยภาพแล้วก็มีความตั้งใจจะคืนกำไรให้สังคมอยู่อีกไม่น้อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ค่ะทางเราคงทั้งตัวไทย พี บี เอส เองและเครือข่ายเนี่ยค่ะจะนำเอาข้อมูลนะคะ สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในชุมชนที่เนี่ยสื่อสารไปถึงพวกเขาเพื่อระดมความช่วยเหลือเขามาอย่างที่นี่ค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะวันนี้ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่มาให้เราติดตามความคืบหน้าจากการทำประชาคมแล้วก็ได้เห็นรูปธรรมชัดเจนแล้วว่าจะทำอะไรต่อไปรวมทั้งความชัดเจนว่าต้องการการสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนที่กำลังดูรายการสถานีประชาชนอยู่ในเวลานี้อะไรบ้างก็คงจะได้ส่งความช่วยเหลือที่เป็นรูปธรรมเข้ามานะคะวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านแล้วก็ให้กำลังใจในการที่จะสร้างโมเดลของการทำต้นแบบการกู้วิกฤตแผ่นดินไหวที่ดงลานโมเดลกันต่อไปนะคะให้ให้กำลังใจท่านนายอำเภอด้วยนะคะในฐานะหัวหน้าหน่วยงานราชการที่จะต้องไปทำอะไรอีกเยอะเลยกับพื้นที่ที่กว้างเหลือเกินที่ประสบภัยพิบัติขอบพระคุณทุกท่านค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณคุณณัตยาแวววีรคุปมากๆเลยนะคะแล้วก็เรียนท่านผู้ชมทุกๆท่านค่ะสำหรับดงลานโมเดลก็เป็นอีกหนึ่งความหวังของพวกเรานะคะที่จะเห็นพี่น้องชาวเชียงรายมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะพ้นจากสภาพวิกฤตในขณะนี้โดยพวกเขาเองก็พยายามที่จะช่วยเหลือตัวเองอย่างเต็มที่นะคะพวกเราเองก็สามารถให้การสนับสนุนได้เรียนย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับหมายเลขบัญชีค่ะชื่อบัญชีของเราที่เปิดไว้นะคะให้ทุกท่านได้ร่วมบริจาคกันตามกำลังก็คือเพื่อนไทย พี บี เอส กู้วิกฤตแผ่นดินไหวนะคะธนาคารกสิกรไทยสาขาห้าแยกพ่อขุนแมงรายนะคะประเภทออมทรัพย์เลขที่บัญชี สี่ ห้า ห้า สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า สี่ ขีดห้านะคะแล้วก็ในกรณีนี้นะคะท่านผู้ชมที่อยากจะร่วมบริจาคเป็นข้าวของก็ได้นะคะเรามีข้อมูลโดยสรุปนะคะก็คือที่ดงลานเนี่ยมีบ้านที่เสียหายในพื้นที่ทั้งหมด แปดสิบแปด หลังด้วยกันนะคะจากจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หลังนะคะแล้วเขาก็มีการรวบรวมวัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่ต้องใช้ซ่อมแซมบ้านทั้ง แปดสิบแปด หลังดิฉันยกตัวอย่างนะคะแต่ละรายการเผื่อว่าท่านใดฟังอยู่แล้วก็อยากจะช่วยบริจาคจะเป็นเงินก็ได้เป็นของก็ด้วยความยินดีเลยนะคะยกตัวอย่างเช่นปูนซีเมนต์หกร้อยห้าสิบ ถุงนะคะที่ยังขาดอยู่อิฐบล็อก สี่พันสองร้อยสามสิบห้า กล่องเป็นต้นนะคะทรายหยาบ เจ็ดสิบเก้า คิวนะคะทรายละเอียดอีก สามสิบสอง คิวหิน ห้าสิบเจ็ด คิวนะคะเหล็กสามหุ่น สองร้อยเจ็ดสิบหก เส้นเหล็กสี่หุ่นนะคะสี่ร้อยเก้าสิบหก เส้นนะคะแล้วก็ยังมีในส่วนของลวดมัดนะคะลวดมัดอีก ห้าสิบสาม กิโลกรัมมีกระเบื้อง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า แผ่นมีเหล็ก C นะคะเหล็กตัว C สาม นิ้ว สิบ เส้นด้วยกันแล้วก็เหล็กตัว C สี่ นิ้ว สาม เส้นด้วยกันนะคะในทั้งหมดที่ได้กล่าวมาถ้าเป็นตัวเงินก็จะอยู่ที่ประมาณ สองแส นแปดหมื่นแปดพัน บาทโดยประมาณ เพื่อซ่อมแซมบ้าน แปดสิบแปด หลังในพื้นที่ดงลานโมเดล ส่วนเรื่องค่าแรงนี่ชาวบ้านเขาช่วยกันออกเองอยู่แล้วนะฮะ ออกแรงกันเองช่วยกันเต็มที่ ฉะนั้นฝ่ายท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ ใครอยากจะร่วมด้วยช่วยกันส่วนไหนก็แจ้งความประสงค์ผ่านเข้ามาที่ไทย พี บี เอส ของเราได้ค่ะ